หวานมาก โอ๋ ภัคจีรา โพสต์เอง รูปคู่หนุ่มตี๋คนใหม่ข้างกายครั้งแรก หวานกลางไอจี โพสต์รูปคู่หนุ่มตี๋ครั้งแรก กรี๊ดสนั่น โอ๋ ภัคจีรา โดนจับตาไม่โสดแล้ว หลังมีภาพคู่กับหนุ่มตี๋ปริศนาข้างกาย อีกทั้งในรายการดังได้ทำนายว่าจะได้แต่งงานใหม่กับหนุ่มรุ่นน้องอีกด้วย และเซอร์ไพรส์หนักมาก โอ๋ ภัคจีรา เปิดตัวหนุ่มคนใหม่แล้วจ้า ฝ่ายชายโพสต์รูปคู่กับโอ๋ ภัคจีรา และได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุอีโมจิรูปหัวใจ ในขณะที่ทางด้านโอ๋ ภัคจีรา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีเอาไว้ว่าฮั่นแน่ ล่าสุด โอ๋ ภัคจีรา โพสต์เองรูปคู่หนุ่มตี๋ข้างกาย กลางไอจีครั้งแรก โดยโอ๋ ภัคจีรา ได้โพสต์รูปคู่กับหนุ่มตี๋ปริศนาเอง ซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทางด้านโอ๋ ภัคจีรา ออกมาโพสต์ และทางด้านหนุ่มตี๋คนดังกล่าว ก็ได้มีการรีโพสต์สตอรี่กลับเช่นเดียวกัน เรียกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวกับสถานะในตอนนี้ แต่ก็ต้องรอฟังการคอนเฟิร์มจากเจ้าตัวอีกครั้ง